สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เรามาสั่งสมสุตตะร่วมกันนะฮะ ในหัวข้อธรรมที่พระศาสดาท่านได้เล่าเรื่อง คำอธิษฐานของยมสะนะฮะหรือพญายมเนี่ยนะฮะ ว่าอย่างไรบ้างพระอาจารย์ท่านได้นำมาอธิบายไว้อย่างไรบ้างเพื่อนๆลองรับฟังดูนะครับ พระศาสดาเนี่ยจะใช้คำว่ายมสะ นะฮะ หรือว่าพญายมเนี่ยนะฮะ ภาษาไทยเนี่ยแปลว่าพญายมนะฮะ ตัวพญายมเองเนี่ยเพื่อนๆอยู่ในนรกเนี่ยเห็นนายนิรยาบาลเนี่ยลากเอาสัตว์นรกไปเนี่ย ทรมานด้วยวิธีต่างๆเนี่ยเพื่อนๆ ตัวของเขาเองเนี่ยคิดยังไงฮะ ตัวของเขาเองเนี่ยก็คิดว่า สัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้ทำกรรม อันเป็นบาปอกุศลเอาไว้ย่อมถูกนายนิรยาบาลเนี่ย ได้ลงกรรมกรคือได้ลงโทษลงทัณฑ์เนี่ย ตามชนิดเห็นปานีโอ้หนอ ขอเราพึงได้ความเป็นมนุษย์ ยมสะเนี่ยอยากได้ความเป็นมนุษย์เพื่อนๆ ขอตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ พึงเสด็จอุบัติในโลก นะฮะ พอเกิดเป็นมนุษย์แล้วเนี่ยเพื่อนๆเขาเนี่ย ขอให้ตถาคตเนี่ยอรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย เกิดในโลกพร้อมๆกับเขาเลย นะฮะเขาอธิษฐานไว้ ขอเราพึงได้นั่งใกล้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น ขอพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นพึงทรงแสดงธรรมแก่เรา และขอเราพึงรู้ทั่วถึงธรรมะ ของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเถิด อันนี้เป็นความปรารถนาของยมสะเลยเพื่อนๆหรือพญายมนั่นเองนะฮะที่เราเรียกกัน ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะไปเกิด ในภพตรงนั้นเนี่ยเพื่อนๆ ตัวพญายมเองเนี่ย ก็ไม่พ้น จากการที่จะต้องไปสู่อบายทุคติวินิบาตนะฮะ เขาเนี่ยยังต้องเกิดอีกนะฮะเพราะว่าพญายมเนี่ยไม่ใช่อริยบุคคล แต่เขาเนี่ยก็ยังปรารถนาเนี่ยขอมาเป็นมนุษย์และขอได้เกิดทันพระพุทธเจ้าได้นั่งใกล้ได้ฟังธรรมะพุทธเจ้า และได้เข้าใจธรรมะของพระองค์นะฮะ เรื่องเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆเป็นเรื่องที่พระศาสดาเนี่ยเล่าให้ฟัง เล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง บรรยายเรื่องการถูกลงโทษลงทัณฑ์ต่างๆนะฮะ บรรยายเรื่องของภาวะของนรกนะฮะ และพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้เนี่ย ที่เป็นสิ่งสำคัญเนี่ยเพื่อนๆภิกขุทั้งหลายก็เรื่องนั้น เรามิได้ฟังต่อสมณะหรือพราหมณ์เหล่าอื่น แล้วจึงบอก ก็แล เราบอกเรื่องที่รู้เองเห็นเองนะปรากฏเอง